เรื่องของคุณแซมแบงค์แมนฟรีนะเมื่อวานเนี่ยหรือเมื่อคืนแล้วกันไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะจากฝ่ายอัยการ นิวยอร์กนะฮะเรียกว่าหลังจากที่คุณนิชาซิงเนี่ยมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทำให้มีข้อมูลเพิ่มเติมอัยการเนี่ยยอมรับเลยนะว่าเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็เข้าใจภาพต่างๆมากขึ้นและตัดสินใจฟ้องคุณแซมเพิ่มอีก โอ้โห ใช้คำว่าโอ้โหดีไหม หลายกระทงนะ หลายกระทงเนี่ยอ่ะเครียดอ่านเลยเนี่ยคือกระทงนะ conspiracy to commit wire fraud on FTX customer นะครับสมรู้ร่วมคิดนะครับ ร่วมกันฉ้อโกงนักลงทุน FTX เนี่ยประมาณนี้นะครับ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนั่นแหละถ้าเป็นภาษาไทยนะ อันนี้ฉ้อโกงประชาชนสมรู้ร่วมคิดฉ้อโกงประชาชนสมรู้ร่วมคิดอะไรกันเนี่ย <laughs> เยอะว่ะฉ้อโกง customer ที่เล่น derivative <laughs> โอเคอ่านนะเยอะมากเป็นหางว่าวนะแล้วก็มีแจ้งเพิ่มอีกเยอะโคตร <laughs> เยอะโคตรอ่ะประเด็นคือเรามาดูก่อนนะครับ within the indictment นะ indictment ก็คือคำฟ้องนะฮะ ข้างในเพจของคำฟ้องเนี่ยมีการ allegation allegation แปลว่ากล่าวหานะการกล่าวหา คุณแซมแบงค์แมนฟรีเนี่ยเพิ่มเติมนะครับเรื่องของ direct launch various company that could secure bank account as FTX couldn't it on its own นี่คือข้อหาใหม่เนี่ยผมสรุปแล้วกันย่อหน้าเนี่ยนะคือไฮไลท์ของข่าวนี้ละ คือข้อหาใหม่และนี่คือข้อมูลใหม่ที่ DOJ หรือกระทรวงยุติธรรมอเมริกา ก่อนหน้านี้นึกไม่ค่อยถึงนะครับตอนนี้พอนิชาดซิงเข้ามาปั๊บเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย นึกถึงแล้วก็แจ้งเพิ่มเติมทันทีแถวบ้านง่ายๆเลยนะอธิบายแบบชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าการวางแผนของคุณแซมเนี่ยแยบยลมาก FTX แยบยลมากคือ FTX มีการเอาเงินออกจาก backdoor เยอะมากนะครับเอาเงินลูกค้าไปใช้พอเงินลูกค้าไปใช้เนี่ยต้องการที่จะเอาไปบริจาคทีนี้ถ้ามันเอาไปบริจาคตรงๆเนี่ยมันก็จะตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ว่าเฮ้ย เงินบริจาคให้ไบเดนให้ ริพับลิกันเดโมแครตเนี่ยมันมาจากไหนนะมันตรวจสอบไม่กี่ทีมันก็จะรู้แล้วว่ามันมาจากเงินของลูกค้านั่นเองนะครับทีนี้มันก็เลยมีความพยายามในการไปจัดตั้ง entity ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือเทียบเท่าแบงก์เนี่ย เพื่อทำหน้าที่เป็น security เป็น secure ไว้นะก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีแบงก์นะ FTX ทำไม่ได้ FTX ทำหน้าที่เป็นแบงก์ไม่ได้งั้น FTX ก็เลยไปซื้อแบงก์นะจะซื้อแบงก์หรือไม่ก็ทำแบงก์เองประมาณนั้นนะแต่แบงก์เองเนี่ยก็คือของตัวเองอยู่ดีแล้วก็เอาเงินเนี่ย เข้าไปในแบงก์ไปฟอกก่อน แล้วก็ไปยำรวมกันมั่วซั่วไปหมดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอยำรวมกันแล้วค่อยเอาไปบริจาคครับเนี่ยฮะ to obfuscate นะ obfuscate แปลว่าทำให้สับสนนะ ทำให้สับสน source of fund นะครับแหล่งที่มาของการเงินนะในการไปบริจาคให้ political campaign อ่ะอธิบายง่ายๆแบบนี้เข้าใจไหม ไม่มีแบงค์ทำแบงค์เองขึ้นมาแล้วก็บริษัทอะไรเองแล้วก็ไปผ่านแล้วฟอกมั่วซั่วแล้วก็เอาไปบริจาคเพราะฉะนั้นนักการเมืองตรวจสอบไม่ได้ครับว่า เงินนี้มาจากไหนมาจากลูกค้าหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็เงินลูกค้านั่นเองงั้น DOJ ตัดสินใจฟ้องข้อหาเหล่านี้เพิ่มเติมเข้าไปนะยาวเหยียดมากขี้เกียจอ่านแล้ว ก็ตามนั้น <laughs> คุณแซมก็เตรียมตัวนะฮะลองไปสู้คดีกันต่อไปเพราะท่านน่าจะหนัก